วัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสวัสดีค่ะพบพ้อกับกระถินน้อยร้อยวิวอีกแล้วจ้าวันนี้พบกับเมนูปลาเด้อพี่น้องปลาเผา ปลาเผาวันนี้ลงทุน120 บาทจ้าผัก50 บาทจ้าพี่น้องผักย่างอาญาเต็มเลยเด้อ น้ำจิ้มกับมาน้ำปลาเผา วันนี้ลงทุนมากินแซ่บๆให้พี่น้องเขาเบิ่งเด้อจ้า ปึ๊บก่อนที่จะกินเราก็ต้องเลาะหนังออกให้มันกินสะอาดสะอาดดีๆก่อน กินก้างมันก่อนตรงนี้ แล้วกระถินเลาะ ตัวใหญ่มากเลยพี่น้องคุ้มนะ120เนี่ย น้ำจิ้มก็รสเด็ดด้วยพี่น้องแล้วกระถินจะแกะอันนี้ออก ค่อยๆเลาะอันนี้ออกแล้วเวลาเรากินเราก็ตักเอาแต่เนื้อมันแบบดี พี่น้อง ปลาสดมาก กำลังสุกพอดีเลยจ้ะ ลากกระถินกินกระถินกระเทียมสีเด้อพี่น้องก็สันหลังมันออกแล้วก็สีค่อยๆเลาะแนวนี่จ้ะ เพราะว่าปลาทุกชิ้นทุกส่วนกระถินจะกินได้หมดไม่ทิ้ง จะกินจังซี่ ก็ลอกหนังมันออก เนี่ยเนาะจ้ะพี่น้องก็จะเหลือแต่อย่างนี้บัดนี้ จะกินแล้วบัดนี้ โอ้โห เนื้อติดมา เสียดาย พี่น้อง กินจังกับปลากระแซบแล้ว ทีนี้บัดเนี่ยทีเด็ด ปลาแล้วก็ น้ำจิ้มรสเด็ดนะพี่น้องน้ำจิ้มก็เอาซ่อนใส่ไว้ บ่ล้นดอกเนาะ คำแรกกินยังได้ ใส่ปลาใส่ผักเยอะๆกินเมี่ยงปลาเผาด้วยพี่น้อง ปลาหนึ่งชิ้นเอานี้รวมก่อนแล้วผักเราค่อยตามทีหลัง โอ้โหพี่น้อง หอมบ้านเฮา ปานหอมก็เลยแล้วพี่น้องหอมบ้านเฮาแบบงาม ปลาเผากับไอ้ ต้นหอมผักชีนี่มันเข้ากันจริงๆเด้พี่น้อง ปลาเผาแบบต้นหอมบ้านเฮาแบบงาม กะทิน่ะมากินผักเด้อ ช่วงหน้าหนาวนี่ผักกำลังงามพี่น้อง งามใจปีใหม่ สุดยอดพี่น้องเลย อันนี้ห่อไว้ สุดยอดพี่น้อง ปลาเผานี่เป็นอะไรที่กระถินชอบมาก เพราะว่าปลา เนื้อปลาจะมีโปรตีนแล้วก็บ่เป็นอันตรายปานใดนะพี่น้อง กระถินสิมักกินมาก แล้วพอใจแฮงหอมใหญ่อะ บ่ขมเด้พี่น้อง มันจะขึ้นดังแล้วก็มีความหวานนิดนึง สุดยอด สุดยอดอีหลีพี่น้อง แบบแซ่บ หอมบัวกับปลาเผาเข้ากัน คอนเฟิร์ม กับสลัด ซดน้ำตาม สุดยอดอีหลีพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ติดตามกระถินน้อยเด้อ ขอบคุณค่ะ